สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็น EP ที่ 2 นะครับ วันนี้จะมากินตำหมึกสายเด้อ ตำหมึกสายยั่วๆ ครับผม นี่เลย ตำหมึกสายยั่วๆ ครับผม พร้อมผัก เป็น EP ที่ 2 นะครับ ฝากเพื่อนๆ พี่ๆ กดติดตาม กด Subscribe ให้เด้อ อร่อยครับ โอ้ แซ่บ แซ่บครับ แซ่บนัวเผ็ด ตำหมึกสาย มื้อนี้เป็นตำหมึกสาย เป็น EP ที่ 2 นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้แหน่เด้อครับผม เป็นกำลังใจให้แหน่ ตอนนี้ก็ฝนตก นี่ก็เลยซื้อหมึกสายมาตำบักหุ่งกิน ตำลาว เป็น EP แรกอะ ผู้ใดเบิ่งอยู่ก็ฝากกดแชร์ให้เด้อครับผม โอ้ แซ่บครับ กัน EP หน้าจะมาเฮ็ดหยังกินเนาะ ฝากติดตามไว้เด้อ ขออนุญาตใส่ช้อนเด้อ ช้อนตักคำปมๆ อ้าว ปลาร้าคือนัวแท้วะ ปลาร้านัว ปลาร้านัว โอ้ แดง นี่ หมึก ครับ ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผม เนี่ยกินตำบักหุ่ง ตำหมึกสาย บัก เผ็ด พริกประมาณ 30-40 เม็ดครับ หมึกสายตัวใหญ่ๆหมึกสายตัวใหญ่ๆ บับนี่ เรื่อง นี่เป็น EP ที่2ของการกินนะครับ EP ที่2ตำหมึกสาย ครับ ปลาร้า แซ่บๆนัวๆ ส่วนมื้ออื่น เฮ็ดหยังกินอีกแล้วอะ ฝากกดติดตามไปเด้อกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผมให้ผมในเด้อ ช่องน้องใหม่นะครับ เพิ่งหัดเฮ็ดหัดทำ นี่ก็มีเพจ นี่เฮ็ดช่อง YouTube ส่วนหมู่บ้านก็เป็น EP แรกอะ หมึกกระดองลวกจิ้มผู้ใดยังไม่ได้ไปเบิ่งก็ไปเบิ่งย้อนหลังได้เด้อในช่องของผมนี่แหละ โอ้ เผ็ดแท้วะ หมึกนี่หวานเลย สด หวานเลย หมึกสาย ของแซ่บ ครับ ครับ หวาน หอม โอ้ จวดจ๊าดแล้ววะ จวดจ๊าดครับพี่น้อง ทั้งเผ็ด ทั้งแซ่บ โอ้ มุ่นกรุบ ซื้อมาเอง ตำเอง แซ่บครับ วันมื้ออื่นกินหยังอีกอะ ฝากกดติดตามไว้เด้อ มื้อนี้อาจจะไปบ่โดนมื้อนี้ ตำบักหุ่งซื่อ เริ่มแบบ เผ็ด โอ้ นัวครับ ปลาร้าเขาเนี่ย รอ มื้ออื่นกินอย่างเดียว ถ้าเบิ่งครับ ถ้าติดตามเด้อ มื้ออื่นว่าจะเฮ็ดหยังกินอีก ฝากกดติดตามไว้เด้อ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมแหน่ ยังเฮ็ดบ่ค่อยเป็นคือเขาดอก แต่ก็อยากลองเฮ็ดเบิ่งครับ เพราะว่ามันบ่ได้เสียหายอิหยัง บ้า ทั้งเผ็ด ทั้งแซ่บ ทั้งนัว โอ้ นี่ก็ฝนตกมื้อนี้ ฝนตกรินปรอยๆ เนาะ เพราะอากาศเย็น แซ่บนัว อันอื่นก็ฝากกดติดตามให้เด้อ มื้ออื่นเดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าจะเฮ็ดหยังกิน มื้อนี้ก็ขอบคุณพี่ๆ น้องๆ ทุกคนที่เข้ามาชมนะครับ อยากให้ปรับปรุงจั่งใดก็ติชมกันเข้ามาได้เด้อ ติชมกันเข้ามาใต้คอมเมนต์ได้เด้อ เข้ามาเบิ่งแล้วก็กดไลค์ กดแชร์ให้แหน่เด้อครับผม เออ ครับ ขอบคุณ โอ้ เผ็ด เผ็ดทั้งแซ่บว่ะพี่น้อง เผ็ดคักอยู่เลย โอ้ แสบท้องแท้มื้อแลงนะ <laughs> เดี๋ยว EP หน้ามาคิดก่อนว่ากินอิหยังดี กินหยังเนาะ ซอยจุบ่ กินซอยจุคือลวกหอยแครงดีวะ กินหอยแครงมื้อนี้ไปเบิ่งแล้วบ่มี เลยได้หมึกมาตำกิน เดี๋ยวว่าจะลวกหอยแครงกิน เอาเป็นว่า EP หน้าเดี๋ยวมาลวกหอยแครงกินดีกว่าเนาะ หอยแครงตัวใหญ่ๆ มาลวก เอาน้ำจิ้มแซ่บๆ ส่วนมื้อนี้ก็ฝากไว้เท่านี้เด้อ ก็ฝากกดติดตามให้แหน่เด้อ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนชมคลิปต่อไปด้วยเด้อครับผม ขอบคุณครับ พ่อแม่พี่น้อง สวัสดีครับผม